สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็อยู่กันกับ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดนะครับ ในงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะครับ สำหรับเจ้า Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด ตัวนี้นะครับ ในคลาสนี้คู่แข่งเขาที่เราเห็นชัดๆนะครับ ก็คือ Honda เอช อาร์ วี ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัว Haval Jolion นะครับ Toyota Corolla Cross Toyota ซี เอช อาร์ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คืออยู่ในเกรดนี้พอนึกภาพกันออกนะครับ ว่าจะเป็นรถที่เป็น ไซส์กำลังดีกระทัดรัดนะครับ จากรูปทรงตัวถังของเขานะครับ ก็จะอยู่ ในระดับเดียวกันนะครับ จะมีความต่างความกว้าง ความสูงใกล้เคียงกันหมดในนี้นะครับ ส่วนตัว สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เขาจะเปิดราคามาที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร เทอร์โบชาร์จนะครับ ที่ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้านะครับ กับแรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับ ถ้าดูกันที่ตัวเลขนะครับ คู่แข่งของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว Honda เอช อาร์ วี นี่ก็จะแรงม้าอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งโจไลออนเนี่ยเขาก็จะมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ทางด้านพวก Toyota พวก Mazda เขาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่า เรื่องตัวเลขแรงม้าเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นการบอกตัวเลขของแต่ละค่ายเนี่ยจะไม่เหมือนกัน การวัดจะไม่เหมือนกันนะครับ เรามาวัดกันที่ การขับขี่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับว่าเขาจะขับขี่ได้สนุกแค่ไหน เพราะว่าราคาค่าตัวเขาไม่ถือว่าถูกเลยนะครับ เมื่อ มองไปถึงออปชั่นต่างๆที่ให้มา ต้องยอมรับครับว่า Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด ตัวนี้ ออปชั่นด้านความปลอดภัยต่างๆ ค่อนข้างจะน้อยกว่าเจ้าตลาดที่เพิ่งออกมา ไม่ว่าจะเป็น Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี ตัวใหม่นะครับ หรือแม้แต่คู่แข่งน้องใหม่อย่าง Haval Jolion ที่อัดออปชั่นมาแบบเต็มเหนียวเลยนะครับ แล้วราคาค่าตัวก็รู้สึกจะถูกกว่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตามมาชมครับว่า Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด จะมีอะไรน่าสนใจ พอที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้หรือไม่ครับ ครับสำหรับรูปโฉมภายนอกของเจ้า Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ ก็จะเห็นว่ามีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ จากไฟหน้านะครับที่จะเป็นคล้ายๆกับกรงเล็บนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนเขี้ยวของสิงโตนะครับ ที่เขาให้คอนเซ็ปต์มาแบบนี้ หน้าตาเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากรถญี่ปุ่นและรถจากค่ายจีนนะครับ ตัวนี้อย่างบอกอย่างที่รู้กันแหละครับว่าเปอร์โยก็จะคือสัญชาติฝรั่งเศสนะครับ เขาก็จะมีแนวทางการออกแบบในแบบของเขานะครับ จะเห็นว่ารูปทรงเขาเนี่ยจะมีทั้งความเหลี่ยมนะครับ ความโค้งมนรวมอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาเริ่มเปลี่ยนมาก็คือตัวสิงห์ของเขาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนหน้าตาใหม่ รูปทรงใหม่ของเขานะครับ เป็นยุคใหม่ๆจะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่ง ที่ เรียกว่าต้องการ คนที่ชอบจริงๆแล้วกันนะครับคนที่ชอบเน้นการขับขี่ผมว่า แล้วเน้นความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ให้เหมือนใครนะครับก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับ สำหรับด้านท้ายของเขาก็เช่นกันครับก็ยังคงมีความเป็นเอกลักษณ์ที่ด้านไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกรงเล็บเหมือนกันนะครับ รูปทรงต่างๆนะครับ เส้นสายด้านข้างนะครับมี มีเว้ามีนูนเนี่ยนะคือจะไม่เหมือนการปั๊มเหล็กขึ้นมาทั้งรุ่นนะครับเขาจะมีการออกแบบในสไตล์ของเปอร์โยของเขานะครับที่เป็นความเอกลักษณ์โดยเฉพาะของเขาครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันใน Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปดนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นน้องเล็กนะครับจากค่ายเปอร์โยนะครับที่กลับมาทำตลาดกันนะครับหลังจากที่ปล่อย ห้าศูนย์ศูนย์แปด ตัวใหญ่นะครับ ตัวรองลงมาก็ สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับและตัวนี้นะครับที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดไปเมื่อ Motor Expo ที่ผ่านมานะครับ ก็วันนี้เราได้มาลองขับกันนะครับสำหรับเจ้า Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด นะครับ รูปโฉมภายนอกก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็แล้วแต่ใครชอบแล้วกันนะครับเพราะว่าของแบบนี้นะครับ บางคนชอบทรงนี้บางคนชอบทรงนั้นนะครับ ก็ไปเลือกดูเอานะครับ สำหรับวันนี้ที่เรามาได้ขับเนี่ยพอก้าวเข้ามาเสร็จ ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคย ได้เจอกับเปอร์โยรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะเห็นนะครับว่าพวงมาลัยเขาเนี่ย จะรูปทรงแบบแปลกไปจากคนอื่นนะครับ ของค่ายอื่นเต็มที่ก็แค่ท้ายตัดนะครับแต่ของทางเปอร์โยเนี่ยเขาจะหัวก็ตัดด้วยนะครับรูปทรงก็จะแปลกๆแรกๆอาจจับจับต้องแล้วก็อาจจะแบบว่าไม่ถนัดอะไรเงี้ยแต่พอเราได้ใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันก็เข้าท่าดีนะเพราะว่าส่วนที่ตัดเนี่ยเขาออกแบบมาด้านบนเนี่ยให้มองเห็นตัวมิเตอร์เขานะครับ สำหรับตัวมิเตอร์เขาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวแสดง หน้าจอมาตรวัดที่ค่อนข้างทันสมัยในระดับหนึ่งเลยนะครับทันสมัยกว่ารุ่นอื่นด้วยเพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับสามมิติมันจะลอยลอยตัวขึ้นมาซึ่งสามารถแสดงข้อมูลต่างๆได้เพียบนะครับความเร็วนะครับจับ trip A trip B อะไรเงี้ยนะครับซึ่งสามารถควบคุมได้ที่ก้านวัดนี้ก็ด้วยนะครับจะเลือกได้ว่าเราจะต้องการดูอะไรนะครับ ระยะทางที่เหลือระยะทางที่วิ่งได้นะครับอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับอ่านะครับก็จะแสดงให้เราเห็น ตรงกลางจะเป็นตัวเลขเรียกว่าเป็น ความเร็วนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงด้านขวาสุดเนี่ยจะเป็น เรียกว่าเป็นบอกตำแหน่งเกียร์ด้วยตรงกลางแล้วก็จะบอกอุณหภูมิความร้อนนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ย ก็จะบอกเกจวัดน้ำมันนะครับ อ่า แล้วก็ทาง โซนซีกนี้นะครับของหน้าปัดตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นวัดรอบนะครับก็ ก็เรียกว่า เป็นการออกแบบที่ค่อนข้างแปลกใหม่นะกันสำหรับรถนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะมีการออกแบบในธีมของเปอร์โยเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดต่างๆเนี่ย ก็จะมีคล้ายๆแบบกรงเล็บของสิงโตที่เขาต้องการออกแบบมาแนวของเขานะครับ เป็นคอนเซปต์ของเขานะครับ ก็เรียกว่าเป็นรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าถ้าเราต้องการความแตกต่างเนี่ย ก็สามารถ จะได้รับสิ่งนั้นนะครับ เพราะว่ารถอื่นๆ ก็แนวการออกแบบก็จะเป็นญี่ปุ่นก็จะไปแนวญี่ปุ่นนะครับ ทาง ลูกครึ่งจีนเขาก็จะ มีแนวทางออกแบบของเขา ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าใครเคยได้สัมผัสกับความเป็นเปอร์โยมาก่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ภายในวัสดุภายใน ต้องบอกว่ารูปแบบก็สวยงามทันสมัยในแบบของเขานะครับ หน้าจอใหญ่นะครับ สัมผัสได้นะครับ เนื้อวัสดุต่างๆก็ เรียกว่าพอประมาณนะครับ อาจจะไม่ได้ หรูหรามากมายนักนะครับ เพราะตรงนี้ก็มีแบบนุ่มเหมือนกัน แต่ texture ก็ค่อนข้าง texture ของเขาจะค่อนข้างเป็นแบบ เรียกว่าอะไรดีล่ะ มันมันดูเหมือนธรรมดาไปหน่อยนะครับ ธรรมดาไปหน่อยนะครับ ส่วนข้างๆก็แผงประตูต่างๆเนี่ยจะเน้นลายคล้ายๆ Kevlar นะครับ เป็น เป็นคล้ายๆหนังนุ่มๆเหมือนกันนะ มีมีความ เนี่ยเคาะเคาะดูก็ยังมีความความนุ่มอยู่บ้างนะครับ ความนุ่มอยู่บ้างนะครับ อ่า เรามากันที่ feeling การขับดีกว่านะครับ feeling การขับของเขา จุดเด่นของเขานะครับ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยผมว่าหลักๆที่ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างเขาจะเซตมาในประมาณ หนึบๆหน่อยนะครับหนึบๆหน่อย ซึ่งสำหรับผมแล้ว ผมว่ากำลังดีนะ ผมว่ายังยังไม่ถึงกับแข็งกระด้าง จะด้วยเหตุผลที่ว่ายังไม่แข็งกระด้างของผมก็คือฐานล้อเขาอะค่อนข้างยาวนะครับ เป็นรถรถไม่ใหญ่ๆนะ แต่ว่าสังเกตได้เลยว่าช่วงล้อหน้ากับล้อหลังเขาเนี่ยเขาจะออกแบบให้ให้มันไปเกือบสุดตัวถังเลยนะครับ จะสังเกตได้จึงเรียกว่าใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์ที่สุดอะ ทำให้ตัวรถอะผมว่าน่าจะเพิ่มความ กระชับนุ่มนวล ในระดับหนึ่งได้นะครับ เพราะว่าทางรถของเปอร์โยเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ครับรถยุโรปเนี่ยความโดดเด่นของเขาจะอยู่ที่สมรรถนะช่วงล่างนะครับ ผมคิดว่ายังไม่แข็งเกินไปนะครับ ยังไม่แข็งเกินไปถือว่าการขับขี่ต่างๆเนี่ยถือว่าให้การใช้งานที่เกาะหนึบใช้ได้เลยนะครับพวงมาลัยก็เหมือนกันน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ย มันจะแปรผันตามโหมด เพราะว่าโหมดของเกียร์ ของเขาเนี่ยจะมี Eco Normal แล้วก็ Sport นะครับ ซึ่งก็จะให้การตอบสนองตาม step เหมือนเช่นกับรถยี่ห้ออื่นนะครับ ก็ลักษณะของการสังเกตง่ายๆก็คือการที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ย ก็จะเหยียบคันเร่งตอบสนองเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนถึงโหมดสปอร์ตนะครับ อย่างโหมด Eco ก็จะเหยียบคันเร่งลึกหน่อยนะครับ Normal ก็จะ ลึกลงไปนิดขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนสปอร์ตเนี่ยแตะนิดหนึ่งก็จะไปเลยนะครับ การตอบสนองก็จะดีนะครับ สนุกสนาน และอีกจุดหนึ่งที่ผมได้ลองมาก็คือโหมด Manual Mode นะครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่มี Paddle Shift มานะ แต่จะต้องไปโยกที่พวงมาลัยเอา ซึ่งเราโยกไปทางซ้ายสุดเลย เราก็จะสามารถบวกลบได้นะครับ ข้างบนจะเป็นการลดเกียร์ ข้างล่างจะดึงลงล่างเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเกียร์นะครับ ซึ่งถือว่าให้การตอบสนองที่ สนุก แล้วก็ เรียกว่าอะไรนุ่มนวลดีนะครับ ผมว่าเป็นการถ่ายทอดกำลังที่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเครื่อง สาม สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตรเทอร์โบคันนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเครื่อง สาม สูบเอง หนึ่งจุดสอง ลิตรเองนะครับ แต่คันนี้มีเทอร์โบ มันเป็นเครื่องยนต์ยุคใหม่แล้ว ก็คือส่วนใหญ่เครื่องยนต์สมัยนี้จะเป็นลักษณะเครื่องยนต์เล็ก แต่ให้พละกำลังที่เรียกว่าเพียงพอเหลือเฟือการใช้งานทั่วไปเลยนะครับ ถึงแม้จะซิ่งนิดๆนะครับขับ ลากรอบลากอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้เลย หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดของเขาก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับ เรียกว่า ก็ไม่น้อยนะ ก็ไม่น้อย แล้วเกียร์เขาเป็นแบบ torque converter ด้วย ไม่ใช่ ซี วี ที นะครับ เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดกำลังต่างๆ จะยังคงมี อารมณ์ในการขับขี่ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เรียกว่าสนุกเลยแหละ ยิ่งถ้าใช้ manual นะ จะขับขี่ได้ปื๊ดป๊าดดีเลยนะครับ ส่วนใครที่ใจเย็นๆนะครับ ขับ โหมดออโต้ธรรมดาเนี่ยก็มีให้เลือกอย่างที่บอกไปแล้ว Eco Normal Sport สบายๆนะครับ ผมถือว่ารถคันนี้นะ เน้นขับขี่กับเน้นความเป็นตัวตนความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของรถละกัน เพราะว่า ถ้าจะบอกไปแข่งเรื่องราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าแพงกว่าเขา ออปชั่นน้อยกว่าเขานะครับ คู่แข่งเจ้าตลาด ออปชั่นจะมีมาให้มากกว่านะครับ มากกว่า แต่ระบบทั่วๆไป blind spot รักษาให้อยู่ในเลน เตือนเบรก อย่างนี้ก็ยังมีนะครับ มีนะครับ กล้องถอยหลังก็มีนะครับ คุณภาพก็พอใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ มีหน้าจอใหญ่เลยนะครับ ก็แต่พวกที่ เขาเรียกว่าอะไร พวก Adaptive Cruise Control อะไรเงี้ย ไม่มีนะครับ ไม่มี ไม่มีมาให้กับรถระดับนี้ แล้วก็ตัดปัญหาไปเลยครับ หลังคาตัวนี้ไม่มีสรุปมาให้ ไม่มีอะไรมาเลย ก็คือเป็นราคาธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นด้วยราคาขนาดนี้ก็อาจจะทำให้หลายๆคนที่ชื่นชอบรถที่มีออปชันเยอะๆเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันแพงไปหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็อาจจะ ต้องคิดกันไปนะครับว่าอันนี้ เขา เขาเขาเรียกว่าอะไร เขาเป็นรถ ยุโรปนะครับเขาเป็นรถยุโรปถึงแม้ว่าจะ มาจากมาเลเซียก็ตามนะครับ เรียกว่าก็ต้องไปลองดูนะครับ แต่ผมว่าการขับขี่ของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าของ สองศูนย์ศูนย์แปด ผมว่าเพียงพอช่วงล่างกำลังขับสนุกนะครับ เพราะผมคิดว่ารถรุ่นเล็กๆอย่างนี้ คงไม่ได้เน้นการเดินทางมากมาย แต่ข้างหลังก็ไม่ได้แคบนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยข้างหลังเนี่ย ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เนี่ยข้างหลังยังกว้าง กว้างจากเบาะหลังคนขับเนี่ยจนถึงเบาะนั่งคนหลังเนี่ยก็ประมาณหนึ่งฟุต ก็เพียงพอกับการวาง ขาขยับแข้งขยับขาได้นะครับอ่า ด้านหลังก็ไม่มีแอร์หลังครับไม่มีแอร์หลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันที่น่าสนใจนะครับ ในเรื่องของศูนย์บริการทางเปอร์โยเขาก็กำลังพัฒนาอยู่เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ก็ต้องรอเราดูกันไปนะครับส่วนเรื่องสมรรถนะตัวรถน่ะตอนใหม่ๆผมว่า มันหนีกันไม่มากครับรถสมัยนี้สมรรถนะแต่ละคันเนี่ยใกล้ๆเคียงกันนะครับเรียกว่าไม่หนีกันมากจะไป รู้สึกกันตอนระยะยาวที่ใช้กันไปนะครับก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่สำคัญคือลองขับนะครับต้องไปลองขับเองนะครับเพราะว่าหลายๆรุ่นที่เราได้เจอมานะครับ อ่าเราได้ยินได้ฟังมาคันนี้ดีคันนี้ไม่ดีคันนี้แข็งคันนี้นุ่มนะครับคันนี้อัตราเร่งดีคันนี้อัตราเร่งไม่ดีอ่าคันนี้ออปชั่นเยอะคันนี้คันนี้ออปชั่นน้อยนะครับต้องไปลองดูนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างตัวเราเองครับ อาจจะไม่ได้ชอบสิ่งที่เขาให้มาหรืออาจจะไม่ได้รู้สึก เดียวกันกับ กับคนอื่นที่เขารู้สึกนะครับเพราะว่า มันถึงต้องมีรถหลายๆยี่ห้อหลายๆรูปแบบมาให้เราเลือกนะครับเพราะว่า ประสบการณ์การขับขี่แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับและความชอบของแต่ละคนความนุ่มความแข็งนะครับ อาอาจจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ไปลองดูรับรองว่าจะได้เห็นความแตกต่างในรถตัวเลือกที่คุณชอบนะครับก็ในกลุ่มนี้ก็รู้กันอยู่แล้วครับที่พูดไปแล้วนะครับก็ไปลองดูกันเลยได้เลยนะครับว่า แต่ละรุ่นนะครับคุณจะชอบรุ่นไหนนะครับไปลองนั่งลองขับกันดูนะครับ ครับตอนนี้เราจะมาลองอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับในโหมด normal นะครับ กดที่ปุ่มคอนโซลนะครับ ของ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปดนะครับ ไปกันเลยครับ ครับสำหรับอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยของ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปดในโหมด normal นะครับ จะอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ สิบจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วถ้าเป็น ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ จะอยู่ที่ สิบสี่ วินาทีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราเร่งที่ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด เครื่องยนต์สามสูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร เทอร์โบ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองในโหมดสปอร์ตนะครับของ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด กันอีกสักหนึ่งโหมดนะครับก็กดที่ปุ่มคอนโซลนะครับก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาว่าสปอร์ตนะครับ ครับไปกันครับ ออกตัวก็ดู หนืดๆหน่อยนะครับแต่พอ ความเร็วทำมาได้แล้วนะก็จะขึ้นดีเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับในโหมดสปอร์ตของ Peugeot 2008 คันนี้นะครับจะอยู่ที่ สิบจุดหก วินาที จะเห็นได้ว่านะครับตัวเลขจะมากกว่านะครับแต่ในการขับขี่นะครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าเขาจะปล่อยให้เราลากรอบได้ลึกขึ้นนะครับมันเลยไปเสียเวลาช่วงนั้นนะครับจะได้อารมณ์ความสนุกในการขับมากกว่าแค่นั้นเองนะครับ ส่วนถ้าจะเอาตัวเลขดีๆเนี่ยต้องโหมด normal นะครับจะทำตัวเลขได้ดีกว่านะครับนี่ก็เป็นตัวเลขการทดลองขับศูนย์ถึงร้อยของ Peugeot 2008 ทั้งสองโหมดครับ ครับและจากอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยที่เราเห็นนะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าตัว Peugeot 2008 ตัวนี้นะครับก็มีอัตราเร่งที่ เรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในกลุ่มของเขาเนี่ยเปรียบเทียบกันหลายๆตัวเนี่ย ก็จะแพ้เพียงแค่ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับกับ Nissan Kicks นะครับ เอารวมๆกันแล้วกันนะครับเราไม่แยกประเภทเอาไซส์รถเนี่ยที่คนส่วนใหญ่จะเอาไปเปรียบเทียบเนี่ยประมาณนี้นะครับ นอกนั้นรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาก็จะสิบกว่าๆกันหมดเลยสิบปลายๆสิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่า เปอร์โยก็มีอัตราเร่งที่ น่าสนใจเลยนะครับเป็นรถที่ ถึงแม้จะดูเป็นเครื่องเล็กนะครับแต่ก็ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเลยทีเดียวอัตราเร่งค่อนข้างทันใจนะครับไปแบบ smooth smooth อาจจะไม่ได้กระโชกโฮกฮากมากนะครับแต่สามารถทำอัตราเร่งได้ แล้วก็ความเร็วปลายได้เรียกว่าถูกอกถูกใจของขาซิ่งในระดับหนึ่งเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากช่องทางรีวิวทดสอบรถรีวิวรถใหม่ของ AutoThailand นะครับ ช่วยไปกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับเราก็จะพยายามหาข้อมูลดีๆนะครับมานำเสนอกันนะครับสำหรับ วันนี้ก็สวัสดีครับ